Listen and say, listen and say, listen ฟัง ฟังแล้วก็ say พูดด้วย อ้าว ดูสิคะ เขาจะให้เราฟังแล้วก็พูดอะไรนะคะ อ้าว ดูประโยคแรกเลยนะคะ วันนี้ถ้าเราจะแนะนำตัวกัน เราจะถามว่า What is your name? What is your name? คุณชื่ออะไร สมมติว่ามีคนถามคุณครูว่า What is your name? คุณครูก็จะตอบว่า My name is มนทิพย์ My name is มนทิพย์แสดงว่าคุณครูชื่ออะไร ชื่ออะไรเอ่ย อ้าวถ้ามีคนถามคุณครูว่า What is your name? What is your name? คุณชื่ออะไร ถ้ามีคนถามคุณครูนะ คุณครูตอบว่า My name is มนทิพย์ My name is มนทิพย์แสดงว่าคุณครูชื่ออะไร มนทิพย์เก่งมากเลยค่ะยายตัวเองคุณครูคือ my name is มนทิพย์หรือ I'm มนทิพย์นะคะ คุณครูชื่อว่ามนทิพย์นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะถามเด็กๆบ้าง ว่าเด็กๆเนี่ยชื่ออะไร คุณครูจะถามด้วยคำว่า What is your name? อ่ะพูดตามคุณครูก่อนค่ะ What is your name? What is your name? ถ้าหนูได้ยินประโยคนี้หนูต้องตอบคุณครูว่า my ว่าตามครูค่ะ my name is แล้วก็ชื่อหนูเอง เช่นสมมุติว่าคนนี้ชื่อว่านิชาพัฒน์นิชาพัฒน์มาค่ะ สมมติคุณครูถามนิชาพัฒน์ว่า What is your name? นิชาพัฒน์ต้องตอบคุณครูว่า My name is นิชาพัฒน์ได้ไหมคะ อ่าไหนลองพูดสิลูก
My name is Nishapat.
โอเควันนี้ก็แค่นี้เอง พูดแค่นี้เอง พูดได้ไหมคะลองดูอีกคนหนึ่ง เอาผู้หญิงคนนี้คนนี้ชื่อว่าหนึ่งฤทัยอ่ะสมมติคุณครูครูจะถามหนึ่งฤทัยว่า What is your name?
What is your name?
อันนี้คุณครูถามหนูต้องตอบครูว่า My
My
name
name
is
is
หนึ่งฤทัย
หนึ่งฤทัย
อ่ะพูดใหม่ค่ะลูก
My name is หนึ่งฤทัย
โอเควันนี้กูแค่พี่ให้เพื่อนด้วยค่ะ เอาผู้ชายบ้าง ผู้ชายบ้างลูก ผู้ชายคนไหนดีอ่ะพี่พัดลูก Come here please คุณครูถามพี่พัดว่า What is your name? พี่พัดตอบครูว่า My
My
name
name
is
is
พิพัฒน์
พิพัฒน์
เอาใหม่ค่ะลูก My name is พิพัฒน์
My name is พิพัฒน์
โอเคแค่นี้เองพูดได้ไหมคะ ใครคิดว่าตัวเองพูดได้ hand up ยกมือขึ้น ใครคิดว่ายังพูดไม่ได้อ้าวถ้ายังพูดไม่ได้เราจะมาทดสอบกันก่อน อ้าวว่าตามคุณครูหนูรู้จักชื่อตัวเองไหม อ้าวทุกคนรู้จักชื่อตัวเองนะตอนนี้ คำว่า my name is เนี่ยยังไม่ต้องพูดถ้าคุณครูถามว่า what is your name หนูตอบชื่อตัวเองของตัวเองออกมาดังๆเลย เอาแค่ชื่อตัวเองสมมุติว่า นิชาพัฒน์ถ้าครูถาม what is your name ก็ตอบมาเลยนิชาพัฒน์แต่ว่าชื่อใครก็ชื่อของคนนั้น โอเคไหมคะ เข้าใจไหมลูก อ้าวทดสอบ ครูถามแล้วนะ What is your name ตอบพร้อมกันเลย ชื่อใครชื่อคนนั้นดิ ชื่อจริงๆ อ้าวก็ตอบว่าจันทการได้ไหมเอาใหม่เอาใหม่อย่างนั้นงงเอาทีละคนดีป่ะเอาให้ได้ทีละคนก่อน ตอนนี้คุณครูจะไปทีละคนแล้ว คุณครูจะถามประโยคเดิมเลย What is your name เด็กๆต้องตอบคุณครูว่า my name is แล้วก็ตามด้วยชื่อตัวเองได้ไหมคะ อ้าวได้ลองดูอ้าวเอาคนแรกเอาคนนี้เลยค่ะ What is your name
What is your name?
หนูต้องตอบคุณครูว่า my
My
name
name
is
is
ชื่ออะไรเอ่ย รัตนทานเอาใหม่ค่ะ My name is รัตนทาน
รัตน ทาน My name is รัตนทาน
โอเคค่ะอ้าวคนไหนอยากตอบคุณครู ใครอยากตอบมาเลยค่ะ ออกมาเลยค่ะลูกมาค่ะ ไม่ต้องกลัวผิดหรือถูกไม่ต้องกลัวเลยไม่ต้องกลัวว่าหนูจะพูดผิดไม่เป็นไรถ้าเรียนภาษาอังกฤษต้องกล้าแสดงออก ผิดถูกไม่เป็นไรค่ะ มาแล้วค่ะยืนตรงนี้ก็ได้ลูก What is your name?
My name is กิตยาโกมารุ
My name is กิติยาโอเคไม่ได้กูค่ะยาให้เพื่อนด้วยค่ะเอาละค่ะใครอีกใครอีกใครจะกล้านะวันนี้ไม่ได้อยู่ที่ใครจะเก่งและวันนี้อยู่ที่ใครจะกล้า ใครเอ่ย เร็วใครจะเป็นคนมาช่วยคุณครูได้ ใครจะเป็นพระเอกและนางเอก ใครมาช่วยคุณครูเนี่ยเป็นพระเอกกับนางเอกนะ ใครเอ่ย ใครเอ่ยอ้าวไม่มีใครคุณครูเรียกก็ได้คุณครูเรียกตามชื่อนะ สิริพงษ์ ใครคือสิริพงษ์ มาค่ะสิริพงษ์ สิพงษ์อยู่ตรงนี้ครูถามว่า What is your name?
What is your name?
My ตอบครูค่ะ My
My
name
name
is
is
กิติพงศ์
กิติพงศ์
เอาใหม่ลูก My
My
name
name
is
is
กิติพงศ์
กิติพงศ์
โอเคค่ะงั้นจะให้กิติพงศ์อ้าวต่อไปค่ะเอาสาวน้อยบ้าง พัชราภา ใครเอ่ยพัชราภาWhat is your name?
What is your name?
My name
My
is พัชราภาเอาใหม่ลูกอ่ะ
name
My
My
name
name
is
is
พัชราภา
พัชราภา
อ่ะพูดทั้งประโยคเลยลูก My name is พัชราภา
My name is พัชราภา
โอเคเยี่ยมมากเลยกูเห็นไหมเพื่อนพูดได้ใครอีกแต่นี้ต้องไม่ให้เรียกแล้วถ้าไม่ได้เรียกนะจะเพิ่มคะแนนให้ ใครออกมาเนี่ยให้เลยละ10คะแนนถ้าใครออกมาเองให้20คะแนน ใครจะมาเร็ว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  อ๋อเอามาค่ะลูกโอ้เยี่ยมมากเลยสาวน้อยของคุณครู ถ้าเราไม่ฝึกพูดก่อนเดี๋ยวเราจะเล่นเกมไม่ได้ ใครอยากเล่นเกม ต้องฝึกพูดก่อนโอเค What is your name?
What is your name?
หนูพูดตามครู My
My
name
name
is
is
ชื่ออะไรลูก จันจุนีเหรอลูก จันจุนีเอาใหม่ลูก My name is จันจุนี
My name is จันตุนี
โอเคเยี่ยมมาก very good อ้าวใครอีกแล้วผู้ชายไม่มีใครออกมาเลยอ้าวมีผู้หญิงทั้งนั้นเลย What is your name?
What is your name?
อ้าวตอบคุณครู My
My
name
name
is
is
ชื่ออะไรลูก
นิชาพัฒน์
My name is นิชาพัฒน์
My name is นิชาพัฒน์
โอเคค่ะอ้าวพอจะได้ยังพอจะได้ยัง อ้าวผู้ชายมาแล้วนั่นจะว่าเขาไม่มานี่ โอเคWhat is your name? My
My
name
name
is
is
สถาพร
สถาพร
เอาใหม่ลูก My name is สถาพร
My name is สถาพร
โอเค very good เยี่ยมมากเลยอ้าวอีกหนึ่งหนุ่มค่ะเห็นไหมเอาสาวน้อยก่อนก็ได้ What is your name?
What is
อันนั้นถาม My
My
name
name
is
is
หนึ่งฤทัย
หนึ่งฤทัย
เอาใหม่ค่ะ My name is หนึ่งฤทัย
My name is หนึ่งฤทัย
โอเคค่ะอ้าวหนุ่มหล่อมาของครูมาลูก คำถามเดิมนะลูกนะ What is your name ตอบว่า my
My
name
name
is
is
รัชนนท์
รัชานนท์
เอาใหม่ลูก My name is รัชนนท์
My name is รัชานนท์
เก่งมาก เยี่ยมมากเลยเอาละพอได้แล้วนะ ถ้าได้เดี๋ยวคุณครูจะให้ฟังเพลงนี้ก่อน พอฟังเพลงนี้เสร็จ แล้วเราจะเล่นเกมกัน Let's sing together Let's sing together เรามาร้องเพลงกันเถอะอ้าวเราลองดูเนื้อเพลงจากอันนี้ก่อน ลองดูนะ แล้วเดี๋ยวบอกคุณครูว่าได้ยินเสียงเพลงอะไรบ้าง ฟังนะ
What's your name?
What's your name ฟังดีๆนะ ฟังก่อนลูกยังไม่ต้องปรบมือฟังก่อนฟังก่อน ฟังก่อนว่าเขาร้องอะไร
What's your name? Tell me what's your name?
ฟังก่อนนะ
What's your name? Tell me what's your name? What's your name? Tell me what's your name? What's your name? Tell me what's your name?
ฟังนะเพลง
What's your name?
Tell me what's your name.
What's your name? Tell me what's your name? What's your name?
Tell me what's your name.
What's your name? Tell me what's your name?
เขาตอบแล้วนะ
My name is Mary.
เขาบอกว่า my name is Mary แต่ถ้าเป็นเราเองเราจะตอบว่า my name is Mary ไหม ตอบไหม ไม่ตอบเราต้องตอบชื่อของเราเองใช่ไหมคะ เอาละตอนนี้ได้แน่นอนไหม ถ้าได้แน่นอนเราจะมาเล่นเกมกันนะคะ ไปทางหาอุปกรณ์นะคะ อาจจะเป็นลูกบอลก็ได้นะคะ เดี๋ยว